5 4 3 2 คิว
4 3 2
action
ขึ้นไปเลย
ท่านผู้ชมครับ อันนี้หน้าที่ อธิบายและบอกไว้นะครับ ผู้ที่เขารู้แล้วก็เขาสังเกตไว้นะ นี่ในส่วนที่บอกว่าเป็นรอยต่อของบาดาลนะ ฝั่งที่ผมอยู่นะครับ เนี่ยเป็นรอยต่อของบาดาล ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะผมจะข้ามไปนะฮะ ผมจะข้ามปั๊บเข้าไปเนี่ย นี่เป็นฝั่งของเมืองมนุษย์ฮะ
แล้วทำไมมัน
ตามที่ตำนานเขาเล่าไว้ ตรงนี้เขาก็จะยกนะฮะ สูงต่ำเหมือนเกาะลอยที่เขาบอกกันในโบราณหรือตำนานต่างๆนะฮะจะไปดูใน YouTube อยู่อะไรแล้วแต่ที่เขากล่าวขานกันมากมายนะฮะเราก็จะใช้คนพื้นบ้านอธิบายความเข้าใจความกระจ่างให้เราได้ชมกันด้วยนะครับ ท่านที่อยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะความศักดิ์สิทธิ์นั้นมีไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่มีความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ในตัวของท่านเอง เราไม่สามารถสร้างได้นะครับ เราก็พามาดูสถานที่จริงนะครับสถานที่จริงๆต่างๆนี่รอยต่อเขาทำไม่ให้ต่อ ไม่ติดกัน เป็นต่อเฉยๆครอบมาให้ดูสวยงามเฉยๆนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะจะแยกได้ อันนี้ผมไม่มีพลังนะไม่มีอิทธิฤทธิ์เลยยกไม่ได้ อย่างเงี้ยเนี่ยนะเอาแค่นี้นะฮะนี่คือไม่เชื่อมต่อกันคือเขาแยกกัน ในอดีตก็จะเป็นจะแบบไม้หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็จะแยกกันอย่างนี้นะครับ ไปต่อท่านผู้ชม
ครับ